สวัสดีครับ ผมอาจารย์นราธิป พึ่งพิศนะครับ จากสาขาวิชาภูมิศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องส่องโลกด้วยภูมินะครับ ภูมิตัวนี้ก็คือภูมิศาสตร์หรือว่าภูมิสารสนเทศนั่นเองนะฮะ อย่างแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือต้องรู้เกี่ยวกับโลกของเราก่อนนะฮะ โลกของเราเป็นดาวเคราะห์หินนะครับ อยู่ในระบบสุริยะจักรวาล อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสามจุดเก้า ชั่วโมงนะฮะ โลกของเราก็มีรูปทรงสันฐานเป็นทรงกลมนะครับ ทรงกลม แต่ก็ยังมีรูปทรงสันฐานอื่นที่เกี่ยวกับโลกอีก เช่นทรงรีนะครับ หรือว่า จีออย โดยทรงรีนะครับ ทรงรีจะเป็นลักษณะคล้ายกับผลของส้มนะครับ โดยขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เนี่ยจะยุบลงนะครับ ส่วน จีออย นะครับ จีออย เนี่ย จะเป็นรูปทรงสันฐานของโลกที่เหมือนกับรูปทรงสันฐานจริงของโลกมากที่สุดนะครับ โดยพื้นผิวเนี่ย จะไม่ราบเรียบเนาะ บางส่วนก็ยุบต่ำลง บางส่วนก็สูงขึ้นนะครับ โดย จีออย เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในงานรังวัด แต่จะไม่ค่อยมีบทบาทในงานแผนที่มากนักนะครับ โดยโลกเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นบรรยากาศ บรรยากาศเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการห่อหุ้มโลกนะครับ ในการควบคุมอุณหภูมิของโลกนะฮะ ให้ไม่ร้อนหรือว่าไม่หนาวเกินไปนะครับ มีการเกิดสภาพดินฟ้าอากาศครับ ไล่ลงมาจากชั้นบรรยากาศก็จะเป็นชีวภาค ชีวภาคจะหมายถึง สิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ สัตว์ป่านะครับ หรือว่า มนุษย์ของเราเองนะครับ ไล่ลงมายังธรณีภาค ธรณีภาคก็จะ เกี่ยวกับเรื่องหินดินแร่ไล่ลงไปตั้งแต่เปลือกโลกนะครับ เนื้อโลกแล้วก็แก่นโลกแล้วก็เป็นอุทกภาค อุทกภาคนี่ก็จะหมายถึง ทะเลน้ำมหาสมุทรนะครับ ก่อนอื่นต้องมารู้ก่อนว่าเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเนี่ยหรือว่าเทคโนโลยี สาม เอส นะครับ ก็ S ตัวแรกก็คือ อาร์ เอส หรือว่า Remote Sensing นะครับ Remote Sensing หรือว่าการรับรู้จากระยะไกล S ตัวที่สองคือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ หรือว่า จี ไอ เอส นะครับ แล้วก็ S ตัวที่สามคือระบบนำทางด้วยดาวเทียมหรือว่า จี เอ็น เอส เอส นะครับ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยี สาม เอส นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแตกทีละประเด็นนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับ ก็ Geographic หรือว่า Geographical เนี่ยจะหมายถึงทางภูมิศาสตร์นะครับ ส่วน Information System จะหมายถึงระบบสารสนเทศ ถ้าให้ ผมพูดถึงระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็อธิบายได้ว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดเก็บนำเข้าข้อมูล จัดการข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็แสดงผลข้อมูลให้อยู่ในรูปของแผนที่นะครับ โดยระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะมีความสำคัญ นะครับ มีความสำคัญในการสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารในการบริหารวางแผนจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ยกตัวอย่างแผนที่ตัวนี้นะครับ ก็คือแผนที่เสี่ยงภัยแล้งของจังหวัดนครสวรรค์นะฮะแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยอยู่ตรงบริเวณใดบ้าง เช่น บริเวณอำเภอตากฟ้า อำเภอตาคลี อำเภอไผ่สาลีครับ หรือว่าอาจจะทำแผนที่อื่นๆ เช่น แผนที่ประชากรนะครับ แล้วก็แผนที่เส้นทางการเดินทาง อันนี้คือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์คร่าวๆนะครับ อันต่อไปก็คือระบบนำทางด้วยดาวเทียมนะฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้จักกันในชื่อว่าระบบ จี พี เอส นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าระบบ จี พี เอส เนี่ยเป็นระบบของประเทศสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว ฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยมีระบบนำทางด้วยดาวเทียมอยู่หลายประเทศด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นของประเทศรัสเซียก็คือดาวเทียมโกนาสนะครับ ระบบโกนาส สหภาพยุโรปนะครับ สหภาพยุโรปก็คือกาลิเลโอนะครับ หรือว่าของจีนก็เป็นเบยโดนะครับ ทีนี้จึงมีการตั้งชื่อและเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ว่าเป็นระบบนำทางด้วยดาวเทียมหรือว่า จี เอ็น เอส เอส นะฮะ ทีนี้นะครับ ระบบนำทางด้วยดาวเทียมเนี่ยผมว่าเป็นระบบที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยใช้ จี พี เอส ในการนำทางไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ หรือว่าใช้ จี พี เอส นะครับในการ ติดตามนะครับ ในการติดตามสิ่งของนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ เช่นรถยนต์นะครับติด จี พี เอส ในรถยนต์นะครับ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเคยสังเกตเห็นนะครับ รถประจำทางหรือว่ารถบรรทุกสิบล้อนะครับ หรือว่ารถเทรลเลอร์เนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีเขียนอยู่ข้างรถว่า รถคันนี้จำกัดความเร็วด้วยระบบ จี พี เอส นะครับ ก็คือว่าเขาจะใช้ในการติดตามรถคันดังกล่าวเนี่ยว่าวิ่งเร็วเกินกฎหมายกำหนดหรือเปล่า หรือว่าออกนอกเส้นทางไหมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการรับรู้จากระยะไกลนะฮะหรือว่า Remote Sensing นะฮะ Remote Sensing นะครับก็ Remote เนี่ยหมายถึงคำว่าระยะไกลนะครับ โดย Sensing เนี่ยจะหมายถึงการสัมผัสรู้สึกแล้วก็นึกคิดนะฮะทีนี้ Remote Sensing เนี่ยรวมกันก็คือการรับรู้จากระยะไกลนะฮะโดย Remote Sensing เนี่ยความหมายจริงๆของเขาเนี่ยก็คือเป็นวิทยาศาสตร์หรือศิลปะการได้มาซึ่งข้อมูลเชิงพื้นที่หรือปรากฏการณ์เชิงพื้นที่นะครับ โดยปราศจากการไปสัมผัสวัตถุ ปราศจากการไปสัมผัสวัตถุหมายถึงว่าคือไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่จริงนะฮะอาจจะถ่ายภาพจากระยะไกลนะฮะถ้าเกิดเราดูจากวิวัฒนาการหรือว่าพัฒนาการของการรับรู้จากระยะไกลเนี่ยในเริ่มต้นเนี่ยเขาจะติดกล้องนะครับไว้ที่อาจจะเป็นนกพิราบก่อนที่บินขึ้นไปได้นะครับรู้สึกว่าอาจจะไม่ work นะครับแล้วก็ต่อไปก็มีการผลิตบอลลูนขึ้นมาก็ติดกล้องถ่ายรูปไว้บนบอลลูนนะฮะหลังจากติดกล้องถ่ายรูปไว้บนบอลลูนแล้วก็ติดกล้องถ่ายรูปไว้บนเครื่องบินนะฮะโดย ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาเนี่ยที่ถ่ายอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า ภาพถ่ายทางอากาศนะฮะ พอถึงเวลาในช่วงหนึ่งนะครับมีการผลิตดาวเทียมขึ้นมานะครับก็มีการส่งดาวเทียมออกไปนอกโลกในการสำรวจโลกเราก็จะเรียกว่าภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะโดยหลักการเนี่ยก็จะอาศัยพลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับให้เป็นสื่อในการได้มาซึ่งข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของลักษณะภูมิประเทศนะครับข้อมูลของภาพถ่ายหรือว่าเชิงรังสีแล้วก็ข้อมูลเชิงเวลานะครับ ทีนี้นะครับก็สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่าเอ๊ะแล้วภูมิสารสนเทศเนี่ยใช้ในการสอดส่องโลกยังไงครับเมื่อเราส่งดาวเทียมขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วเนี่ยครับสิ่งที่เราทำนะฮะก็คือการถ่ายภาพโลกของเราลงมานะฮะแล้วถามว่าถ่ายภาพอะไรได้บ้างเหมือนกับเราติดกล้องวงจรปิดให้โลกเรานะฮะ ก็อย่างเช่นภาพปริมาณน้ำฝนตัวนี้นะครับเป็นดาวเทียมฮิมาวาริของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ใช้ในการติดตามปริมาณน้ำฝนเนาะโดยใช้การติดตามอุณหภูมิยอดเมฆแล้วก็คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนนะครับโดยการใช้ช่วงคลื่นอินฟราเรดนะฮะอันนี้ประเทศไทยนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยาก็นำมาใช้งานนะครับนอกจากติดตามปริมาณน้ำฝนได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะติดตามฝุ่นละออง พี เอ็ม ขนาดเล็ก สองจุดห้า นะครับที่เป็นปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบันได้ด้วยโดยใช้ดาวเทียมฮิมาวาริเช่นกันนะฮะตัวนี้ก็จะใช้ช่วงคลื่น อินฟราเรดนะครับเหมือนกันโลกของเราเนี่ยครับก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในการสร้างความอบอุ่นให้กับโลกนะฮะแต่ว่าเมื่อมีจำนวนมากเกินไปเนี่ยก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ส่งผลให้โลกร้อนนะฮะดาวเทียม ซี โอ ทู นะครับหรือว่า โอ ซี โอ ทู ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อทำการติดตามคาร์บอนไดออกไซด์นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรนะครับโดยอันนี้ก็จะใช้ช่วงคลื่นอินฟราเรดเช่นเดียวกันนะครับในการติดตามนอกจากติดตามความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามอุณหภูมิพื้นผิวนะครับแล้วก็อุณหภูมิน้ำทะเลได้ด้วยนะครับอย่างภาพนี้นะครับจะแสดงความแตกต่างของอุณหภูมิพื้นผิวแล้วก็อุณหภูมิของน้ำทะเลนะครับว่ามีตรงไหนนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงจาก ค่าปี หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด บ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นแนวโน้มว่าตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยโลกของเราเนี่ยครับร้อนขึ้นมีแนวโน้มร้อนขึ้นนะครับ อันต่อไปครับนอกจากจะติดตามสภาพอากาศได้แล้ว ก็ยังติดตามความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นะครับ เรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องทางชีวภาพนะครับ สามารถติดตามความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ได้นะครับ โดยใช้ความแตกต่างระหว่างช่วงคลื่นสีแดงกับช่วงคลื่นอินฟราเรดนะครับ ในการ detect ความสมบูรณ์นะครับ โดยค่าที่เข้าใกล้หนึ่งนะครับจะหมายถึงพืชพันธุ์ที่ปกคลุมนะครับ มีความสมบูรณ์มาก โดยค่าที่เข้าใกล้ลบหนึ่งเนี่ยจะหมายถึงพื้นที่ที่ไม่มีพืชพันธุ์ปกคลุมนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากในภาพเนี่ยครับบริเวณที่มีพืชพันธุ์ปกคลุมสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆนะฮะส่วนบริเวณที่ไม่มีพืชพันธุ์ปกคลุม อาจจะเป็นบริเวณที่เป็นหิมะหรือว่าทะเลทรายครับก็จะเป็นสีขาวๆนะฮะนอกจากติดตามความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ได้แล้ว ยังใช้ดาวเทียมในการจับตาจุดความร้อนที่ทำให้เกิดไฟป่าได้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นภาพนะครับใช้หลักการตรวจจับจุดความร้อน โดยใช้ช่วงคลื่นอินฟราเรดความร้อนนะครับ ก็เมื่อไรที่เกิดการจุดไฟติดขึ้นมาเนี่ยก็จะแสดงจุดสีแดงๆขึ้นมาอย่างภาพนะครับ แล้วก็นอกจากใช้ในการติดตามเรื่องความร้อนแล้วก็ยังสามารถติดตามเรื่องภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมนะครับ ก็คือจะใช้พวกดาวเทียมประเภทเรดาร์เนี่ยครับในการติดตามนะครับส่องทะลุเมฆลงมาดูว่าพื้นที่บริเวณไหนครับเกิดน้ำท่วมหรือว่าเกิดน้ำล้นตลิ่งนะฮะที่ผมพูดไปนะฮะก็เป็นโดยรวมของคำว่าภูมิสารสนเทศศาสตร์นะครับ การที่เรามีดาวเทียมนะครับในการสอดส่องโลกเนี่ยครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ เป็นประโยชน์ต่อการวางแผนการสนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหารนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับส่องโลกด้วยภูมินะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอฝาก channel ยอดมนุษย์ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ